สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพี.พัทยานะครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่สวนบ้านพี.พัทยานะครับ เช้านี้มาก็พาแม่เข้าสวนเป็นวันที่สองแล้วนะครับหลังจาก มาพักร้อนที่พัทยานะครับ เมื่อวานก็มาประเดิมแล้วนะครับมาถอนหญ้าใหญ่เลยนะครับแม่ผม วันนี้มาผมก็ ผสมดินให้แม่นะครับนี่นะครับ เอาดิน หลายๆอย่างมาผสมกันนะครับทั้งมีขี้วัว ทั้ง มูลไส้เดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคุณโจ๊กจากเพชรบุรีนะครับ นะครับแล้วก็เอาดินที่ไร้ประโยชน์อย่างดินที่มัน ปลูกอะไรไม่เป็นนะครับเราเอามาผสมกันดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เอาใส่กับกระถางที่ผมไม่ได้ใช้นะครับกระถางที่คิดว่าจะทิ้งไม่ทิ้งแหล่เนี่ยนะครับเก็บไว้เรามาทำนะครับ ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะ หา นี่แหละครับเม็ดมะค่าโมงนะครับนี่ก็เก็บมาจากที่นา จากประโคนชัยนะครับ นี่ครับไม่ได้ไปซื้อไปหานะครับเดี๋ยวแม่จะสอนวิธีการเพาะต้นมะค่าโมงนะครับคุณผู้ชมครับ แม่ก็มีวิธีการนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะถ่ายคลิปตอนเพาะเม็ดมะค่าโมงมาฝาก นะครับ วันนี้ก็เข้าสวนนะครับนะ นี่นะครับเข้าสวนบ้านนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เราก็กำลังจะกิน อาหารเช้ารวมกลางวันรวมกันเลยนะครับ <laughs> รวบยอด โดยมีครัวเคลื่อนที่นะครับน้องสะใภ้กับน้องชายมานะครับ เออนั่นแหละแมงวันมานะครับ นี่ฮะมากินข้าวกลางกลางแจ้งกลางแดดนะแต่ว่าเราได้กำแพง ร่มเงานะครับ นี่นะครับ <laughs> แล้วก็นี่ก็ ไข่ ไข่ไข่ของคุณโจ๊กนะฮะที่ผมทำไข่เน่าตอนนี้เน่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคุณโจ๊กครับ <laughs> แต่ยังไม่ได้ทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสักทีนะครับคุณผู้ชม วันนี้ว่าจะโทรหาคุณโจ๊กนะฮะเริ่มต้นยังไงนะครับไปไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็ สักพักใหญ่ๆนะครับ เนาะ นี่ครับบรรยากาศที่สวนบ้านเช้านี้ลมสบายๆนั่งกินข้าวริมกำแพง นะครับ เป็นบรรยากาศที่แบบ ชิลๆเนาะคุณผู้ชมเนาะ นะครับ เมื่อกี้ก็พาแม่กินโจ๊กไปรอบหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้อาหารอ้าวปัดแมงวันปัดแมงวันเออเนาะ โมโฮบายภาษาเขมรบ้านผมนะครับโมโฮบายนะครับ ส่วนอ่าที่เขาอยู่ตามกำแพงนะครับมาเด้อกินข้าว <laughs> กินไปชะเง้องอชะเง้อหัวดูไปนะครับ เนาะ นี่บรรยากาศ โอ้คุณภูริเขาเอามะละกอมาให้ด้วยนี่ฮะมะละกอที่บ้านคุณภูรินะครับ สุกคาต้นนะครับเมื่อกี้คุณภูริก็ แวะมาทักทายนะครับภูริฟิล์มนะครับ เดี๋ยวปอกมะละกอให้แม่กินด้วยนะครับมะละกอสุกนะครับ นี่ฮะวันนี้เรามีปลาทอดปลาทอดปลานิลใช่ไหมเนี่ย
อืม
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
โลละร้อยสี่สิบ
โลละ
จ้า
อันนี้ซื้อสองตัวหรือซื้อโลนึง
ครึ่งโลซื้อแล้วก็เอาไว้ได้สี่ตัวโลนึงน่ะ
ได้กี่ตัว อ๋อ
แล้วเอาไว้ใส่บาตรด้วย
แล้วนี่ทอดเองทอดเองใส่บาตรเมื่อเช้า อืมนี่ของหลังจะใส่บาตรก็ได้บุญนะครับ นี่ฮะโอ้นี่นะทอดน่ากินจ้ะแล้วก็ไข่พะโล้นี่ทำเองหรือเปล่า ทำเองไหม ทำเองไหม
ทำเองมันอะไรพี่จะขิงขา
ทำเองไหมเนี่ย
ทำเอง
คือยูทูบเบอร์อย่างนี้แหละเวลานี่ก็จะกินก็อ่ากินนั่น
เนาะแม่เนาะ
<laughs> นี่แหละชีวิตยูทูบเบอร์เป็นชีวิตที่ต้องเสียสละ
ตัวจะ
นะครับกว่าจะได้กินนะครับก็หัวเราะเมื่อไรจะกินข้าว
เออิ่มแล้ว
<laughs> จานนี้แกอิ่มแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ได้กิน
โจ๊กมา นี่เพิ่งตื่นนอนปลุก อืม
เข้ามา